สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ก็ทานก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็จะมีเป็น เส้นสปาเกตตี้เอามาแบบ adapt เป็นก๋วยเตี๋ยว นะก็ทำเท่าที่แบบทำได้นะ แต่ว่าพิเศษสุดเลยวันนี้คือ แหนมวันนี้มีแหนมแหนมทำเองแล้วเป็น แหนมแครอทนะ ไม่รู้ว่ามีใครเคยทานไหมแหนมแครอทนะ รสชาติก็เหมือนแหนมหมูทั่วไปนะ เหมือนแหนมหมูทั่วไปเลยนะ ถ้าใครสนใจ แหนมแครอท นะ ก็ ฝาก สั่งให้ด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะ เดี๋ยวจะมาบอกสูตรอีกทีนึงว่าทำยังไง นะเดี๋ยวจะบอก แบบละเอียดนะ ตอนนี้ก็จะทานให้ดูก่อน นะเอามาโชว์ก่อนนะ ว่ามีใครสนใจไหม กลิ่นนี่แบบ แหนม อร่อยมากอ่ะ ใส่พริกอ่ะ อร่อยอ่ะ ทานแหนมกับก๋วยเตี๋ยว อร่อยมากอ่ะ มีพริกโดดด้วย เห็นป่ะ เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับนะว่าทำยังไง อร่อยอ่ะ ชอบอ่ะ ทำอร่อยมากอ่ะ คือมันจะดีมากสำหรับคนที่แบบ คนที่ไม่ชอบ คนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์หรือว่า <coughs> คนที่แบบอยากจะแบบ งดเนื้อสัตว์แต่ว่า อยากจะแบบทานแหนมอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็คนที่ อยากจะหาอาชีพเสริม ทำอะไรที่แบบไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะ ถ้าใครชอบอะไรที่แบบไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะก็คือช่องนี้แหละ ช่องนี้เลยเพราะว่า เราเป็นคนที่แบบชอบทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะเนี่ย อันนี้เจ้าแรกอ่ะเจ้าแรกในเมืองไทยในโลกอ่ะแหนมแครอท นะ ไม่เชื่อให้เหยียบหน้าเลยอ่ะว่าใครทำก่อนไม่มีอ่ะมีช่องนี้ช่องแรกอ่ะที่โชว์แหนมแครอทอ่ะไม่มีใครทำอ่ะ อร่อยมาก มีข้าวด้วยไงใส่ข้าวไง อร่อยอ่ะ อารมณ์แบบเหมือนทานแหนมหมูอ่ะ ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นผักเป็นแครอทนะ อารมณ์เหมือนทานแหนมหมูอ่ะ ดูดิเนื้อหนังมังสา เหมือนแหนมหมูอ่ะ อร่อยอ่ะ รสชาติที่แบบ มันใช่อ่ะ รสชาติใช่เลยอ่ะ อร่อยมากอ่ะ ใครสนใจสูตรอ่ะยังไงขอความกรุณา สับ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 เลยนะ เดี๋ยวจะมาเฉลย เดี๋ยวจะมาเผยสูตรในการทำแหนมแครอท นะ ขออนุญาตทานต่อนะ เอาเป็นว่าพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันบ๊ายบายว้าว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 